เอาเริ่มเริ่ม
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
ลุงป้านาอา
สวัสดีค่ะสวยๆดิ โอ้โห สวยมากลุงป้านะอา
บอกไว้นี่น้องปีใหม่ทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย
กินหมู
ว่าพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาทั้งหลาย
สวัสดีจ้า มาจ้าพี่น้อง กินหมูด้วยกันจ้า ยังไม่ได้กินสักอันนี้เลยสุกหรือยัง มันไม่แห้ม รอก่อน ต้องกินแห้มๆเนาะไหน ไหนน้องปีใหม่กินอะไร นี่ค่ะ น้องปีใหม่กินปูอาดใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ เรียกลุงป้านาอากินด้วยดิร้อน พูดที่นั่นน่ะ คุยกับลุงป้านาอาดิพี่น้อง บอกน้องปีใหม่
ลุงป้า
น้องปีใหม่ไม่ได้ ไอ้นี่เจอนานเลยหลายวันเลย คิดถึงน้องปีใหม่ไหมคะ เอา ไหนอันไหนสุกแล้วคะ
ไม่ไม่ไม่ดูไม่ดูน้องดูแต่ไม่มีค่ะ
เอากุ้งใส่ดินะกุ้งใส่ ดูอืมลืมเนี่ยเนาะ
เจเจ
มาจ้า กินด้วยกัน
เธอใส่
เห็นไม่ได้ชัดนะ
เธอใส่กุ้งฝั่งเดียวนะเธอจะใส่ฝั่งนี้นะ ฉันไม่ชอบกินกุ้ง
เอาไปงานแต่งอะไรคือกลับพรุ่งนี้กลับไป
งานบวช
เอ้ยไม่ใช่งานบวชเขาบวชวันไหนอะ
บวชบวชวันพรุ่งนี้เช้าป่ะ
อ๋อบวชตอนเช้า
ใช่บวชเสร็จก็
บวชเสร็จก็กลับเลยใช่ป่ะอ๋อหมายถึงว่าพอบวชเสร็จก็กลับอ๋อ
ใช่ ใช่ คนอีสานส่วนมากบวชเช้า
โอ้ยไม่
อ่าก็
แหละมั้ง
ต้องกินเลยค่ะมันไม่แห้ง
บวชตอนเช้านั่นแหละเขาก็บวช
จ๋าเนี่ยคุยดิ
หมายถึงว่าบวชเสร็จเขาก็กลับเลย
ลุงป้าจ้า
อืม
อืม
ไปไป
ก็บวชเช้าก็
จะจะกินข้าวผัดกับมาตุ้ยไหม
เก้าโมงก็ออกแล้วมั้งกลับแล้วมั้งเพราะว่าส่วนมากคนอีสานแปดโมงเขาก็เข้าวัดแล้วอะ
อืม
แต่แต่แต่บวชนะคืนนี้นะสนุกนะเขางานใช่ไหมโอ้เขาเรียกอะไรนะ
แปดเก้าโมง
ตรงทางตรงทางมาบ้านเรา
ทำขวัญอะไรมั้งคืนนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
อะไร
ตรงทางตรงเนี้ยมีงานมี
คนอีสานอะ
ฮะ
งานนี้ด้วยงานศพ
อะไร
งานอะไร
งานศพ
อ๋ออยู่วัดเหรอ
เออไม่ได้อยู่วัดอยู่บ้านตรงเนี้ยตรงก่อนทางโค้งยาว
อ๋อ งานบวชด้วยมีงานที่นี่ด้วย
ไปถึงก็บ่ายสามแล้วไง
โอ้ย สุกไหมเนี่ย
โอ้
เนี่ยจ้าเพิ่งจะได้กินชิ้นชิ้นแรกค่ะ
แก้วอ่ะ
ถ้ามันไม่แห้งมันก็สุกอยู่มันไม่แห้งไม่กินนะ
โอ้ อย่าทำเล่น
มาจ้ากินด้วยกันจ้า
เอาแก้วมาใส่ดี โอ้ ใส่ดีกว่าลองน้ำเนี่ย
น้ำจิ้มมันก็มีนั่นแหละ
อะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรมันไม่ไม่
น้ำจิ้มก็มี
โอ้อร่อยอยู่นะน้ำจิ้มนี้อร่อย
ถูกใจไม่ถูกต้องใช่ไหม ฮะ
อืม
ฮะ
น้ำจิ้มทำอะไร
ใช่ป่ะ
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้
เอาแก้วไม่ได้อ่ะ
วัชรพงศ์
ใช่ป่ะ
ป๊าเอาแก้วไม่ได้ป๊าเอาแก้วไม่
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
โอ้ย
ได้
ตัวจะไปแล้ววะ
แก้วเขาอยู่ไหน
อืม
แล้วแก้วลูกอยู่ไหนหนูก็มีอยู่แล้ว
เอา
แก้วลูกอ่ะสีฟ้า
นี่ไงค่ะนี่ไงนี่นี่หนูมากินกับยาย่าเนี่ย
เอานี่
โอ้
เอา
เหรอโอ้คนหิวน้ำนั้น
เอาเออกินให้หมดมันแค่นั้นนะ
ทำดีๆมาเร็วๆมาคุยกับลุงป้านี่นี่เร็วๆไม่ได้เจอไม่ได้เจอกันนานเลยเนี่ย
เหรอ
ช่วงนี้น้องปีใหม่ก็ไม่ว่างเลย ธุรกิจเยอะ
ไม่ได้
อีเวนต์เยอะอีเวนต์เยอะ
เราไปทำงานดีกว่า
น้องปีใหม่อีเวนต์เยอะ รีบไปเลยสูงจะไปก็รีบไปอย่ามาปีรีบอะไรอยู่ในแต่ละวันเนี่ยกว่าจะออกจากบ้านได้เนี่ย
ไหม
อืมสูบอยู่
ไม่เอาเสื้อไปเหรอ
กินกับเพนะไม่หมดเลยนะ
สูบอยู่
อืม
บ๊ายบาย
กินอะไรนะ
ป้ากินกับเพไม่หมด
บิวใส่ผักให้บ้าง
กินหมดแล้ว
อะไรนะ
อ๋อ
ผัก
ไหนขอดูหน่อย
วุ่นวายเนาะ
กระเป๋าตังค์ได้ออกไหม
ฮะ
กระเป๋าตังค์บิวได้ออกมาจากใต้รถยัง
ยาย่าเนี่ยย่าไม่กินโค้ก
พรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ยาย่าจะไม่กินโค้ก
ค่ะ
มีปะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ป๋าหนูจะว่าจะเลี้ยงอะไรย่านะ เลี้ยง กุ้งหอยปูปลาเหรอ
ไม่มี
เออโอเค
อ่างศิลาเขาบอกพรุ่งนี้ไปอ่างศิลา
บอกบอกแม่แหละซื้อ
กุ้งเอาพี่พากุ้งออกไป
มาจ้า
อะไรไม่มีร้อนเดือดมาไม้ด้วย
มองเห็นหรือเปล่ากุ้งตัวเบลอ
ย่า
บอกนี่ถามลุงป้าดิว่าเด็กเขากินโค้กได้เปล่าเนอะถามดิ หืม
กินนิดหน่อยไม่ได้เหรอ
โอ้ย
กินนิดหน่อย
เขาถามว่ากินนิดหน่อยไม่ได้เหรอคะ มองเห็นไหมล่ะตุ๊กเห็นไหม ชัดปะ
ชัดอยู่มั้งมันแต่มันไกลอะ
เครื่องนี้ยังไม่เคยถ่ายมึงไม่เคยถ่ายเนาะเครื่องใหม่ เครื่องเอาแต่เครื่องนั้นออนแอนเอาไปละ อันนี้เครื่องพ่อ เดี๋ยวพ่อก็ซื้อ ไอโฟน ให้ ซื้อให้แม่ค่ะไม่ซื้อให้ออนอ่ะ
จะซื้อให้คนตั้งแต่
ยย่า
พูดตอนไหนวะ
ย่า
จ๋า
ไอโฟน ไอโฟนอะไรไอโฟนสิบสองเหรอ
นี่
อืมออกแล้ว
สาม ออกยัง
นี่น้อยเด็กชุดอะไร
ชุดอะไรคะนี่โอ้ชุด
น้องไม่เอาน้ำมากินมั่ง
มิกกี้เมาส์ค่ะ
อันนี้ชุดเอลแค่นี้
โอ้ย
เดี๋ยว คือเหมา
อืม เอาไปให้อ้อนกินด้วยนะคะไป
ค่ะ
อืม
ไอโฟนสิบสองมันออกแล้วเหรอวางแล้วเหรอ
อยู่บ้างแล้ว
ยังไม่ใช่เหรอปาล์มบอกว่ายี่สิบเท่าไหร่ ปาล์มมันจะไปเอาอยู่นะมันจ้องอยู่นะ
พี่มาดูให้หน่อยที่มันกี่นาทีแล้วถ้าสิบแล้วก็เอาเลย เร็วๆคุยกับลุงป้าหน่อยเร็วๆ
หก
ว่าตั้งนานแล้วเนอะ ปลานี่ตุ๊กกินป่ะปลาเนี่ยเขาเรียกปลาอะไรนะ
ไม่อ่านเราไม่เปลี่ยนกันไม่เปลี่ยนกันอ่ะเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนทำไมโนโนโนของใครของมันนี่กดให้มันเป็นอะไร
มาคุยกับลุงป้าที่นั้นน่ะ
กุ๊ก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 
พอแล้วแล้วมันไม่คุยปิดเลยเร็ว
แล้ว ต้มเหรอ
จะคุยไหมเนี่ย คุยกับลุงป้าสิคะนั่นน่ะลุงป้ารออยู่
ลุงป้า ลุงป้า
ลุงป้า นาอา ลุงป้า
ถามดิ
นาอา
ถามลุงป้าดิคิดถึงน้องปีใหม่ไหม
มาทำไมจะมาทำไม
ไปกันมันนะ
อืมทำกล้วยบวชชีอยู่อย่าลืมนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออของหวาน
กล้วยบวชชี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดี ไม่เจอ
เออติวเตอร์นิสัยไม่ดี
ใครที่ใส่ไม่ดี
อ๋อ
เราไม่อ่านอ่ะ
คอปเตอร์ คอปเตอร์นิสัยไม่ดีคนโตพูดชอบสอนน้องปีใหม่อ่ะ
เราไม่ ไม่ดื้อค่ะ
อืมนิสัยดีใช่ไหม
บอกว่าเราไม่อ่านให้ดูแล้วบัตเตอร์อ่ะ
เหรอ
เราไม่อ่านให้ดูแล้ว
เข้าลายอะ เข้าเยอะ เมื่อยบ่
เมื่อย พูดเยอะก็เมื่อยแล้วเด็กอะเนาะ
พี่อิงเมื่อย
เออ
ขี้เกียจขี้เกียจจะตอบไปอย่างเดียว
เลย มานั่งตักหญ้าแล้วโอ้ยถ่ายคลิปให้ลุงป้านะอาดูมานั่งตักหญ้าเลยโอ้ยจับน้องจับน้อง
กะเวา
ไหน จับน้องจับน้องในท้องประตูดิน้องชื่ออะไรถามดิ
ไม่บอก
เอา
มีชื่ออะไรยังไม่รู้เลย คิดไม่ออก
มาจ้ากินหมูเต็มเลย
ต้มอะไร
กิโลนะนี่
หมูต้มหายวะหรือว่ายังไม่ได้เอาลงวะ
วิวกิโลนะ
ห้าร้อยสี่สิบอ่ะไม่รู้กี่โล พี่บิวขโมยหมูต้มหนูมาเนี่ยหรือว่าหนูไม่ได้เอาลงวะ
ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบกิโล
สามสามโลกว่า
สามโลกว่า
เกือบสี่โล
บอกน้องบอกน้องในท้องประตูดิกินเยอะๆนะบอก
ไม่
สามโลนี่แหละ
สาม
บอก
สามโล
โลสามเก้าสามโลสี่เกือบสามโล
อืมสามโลกว่า
อืม
ครึ่ง
สามโลครึ่ง
สามโลกว่า
นั่นนั่นนั่นนี่นั่นนี่แค่เลยมันมีที่เหมา
อืมขี้เหงาเลย
ใช่เหรอ
ไอ้ชื่อ
ไปโหลดลาลุงป้าดีกว่าไป ลาลุงป้าดีอู้อู้อ่อนไปเลย
จะไปดีอะไรเป็นแบบ
คลิปนี้น้องปีใหม่ลาแค่นี้นะคะ
รีบลาเลยรีบลาเลย
นั่นนั่นไม่จบเลย
อืมอย่าลืมกด
อืม
นี่นั่นไม่จบเลย
ติดตาม พอแล้วมันเยอะแล้ว
ไม่บอก
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องปีใหม่กับยาย่าด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แล้ว
เออ ยังเลยบ๊ายบาย